กินผู้อยู่ดีกลับไปกอปปี้ผู้อยู่เพื่อนคือเก่านั่นล่ะ เอาสามชาก่อนนะคะ เอาขอเสียงกรี๊ดแดนเซอร์หน่อยเร็วชีวิตหมอลำแสนลำบากชีวิตโรสรินแสนลำบากต้องจำจากบ้านเกิดและถิ่นฐานต้องไปแสดงเมื่อเจ้าภาพท่านต้องการสร้างความสำราญให้กับพี่น้องชาวไทย ดีหรือไม่ หรือไม่ที่ต้องไปเด้อพี่หมอลำสิ่งเมื่อนี้
เอาฟ้อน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 
เมื่อนี้นักอยากให้มวนดี น้องและพี่ให้ตั้งใจมองเอาตอนใจนะใจเบาผมชื่อเอานะจำได้
ฟ้อน
แฟนแฟนเข้ามามากมา
อาตี้
แฟนแฟนเข้ามามากมายมาให้กำลังใจ
เอาฟ้อนเร็วฟ้อน
ให้กำลังใจโรสรินทั่วหน้า
พูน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 ไปฟ้อนใส่พูนไปแล้ว
ตัวน้องต้องขอกราบขอขมา ตัวน้องต้องขอกราบขอขมาถ้าผิดแล้วพลั้งมาขอคุณชมตามอภัย
ฟ้อนใส่ฟ้อนฟ้อน
สวัสดีไอรีไปหา สวัสดีไอรีไปหาโนนสง่านั่นนะละหารทรายนั่นนะคือบ้านเกิดขวัญใจ จังหวัดนั้นคือบุรีรัมย์นั่นไง จังหวัดนั้นคือบุรีรัมย์นั่นไงเชิญท่านติดตามต่อได้ทุกวันทุกเวลา มีงานนา งานนาจะมาหาน้องไหม เด้อชายเด้อนะว่ามีงานนา มาหาน้องไหมมันสนใจอยากได้ เชิญน้องซอยงานเชิญทุกท่านน้องพี่สนใจเชิญจับจองไว้ไว้ บัตร5 เมตรโอนงานโอน ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับมาลัยน้ำใจเนาะ แต่กับเวทีพี่น้องนะคะ
ฟ้อนแม่
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เอาไปในมือแล้วอย่าไปหมองอื่นนะ เอายาวล่ำซิ่งนะคะอาจารย์ เสิร์ชเสียเวลาบ่ได้พนาวา ขอให้มีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทีมงานรถสลิลำซิ่งนะคะไพโรซาวจัดจำหน่ายนะคะ เอาผู้ใดเอลดีอยู่หน้าเวทีมาเนี่ย เอาขอเสียงกรี๊ดสาวแดนเซอร์หน่อยเลย
เอาย้อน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 
เอาฮันนี่มาแล้วมาแล้วมาลำแบบใหม่มาแล้วมาลำแบบใหม่ใส่ทุกท่าเมื่อนี้
ไปย้อนไปย้อน
พอดีลำสิว่ากันละแค่ตอนเราไม่ตั้งแต่เสียงแค่แต่ตอนเราไม่ตั้งแต่สังแก่สิสแนนไล่เดียวมานี่พอใจพอสมัยเดี๋ยวนี้ก็ดีอย่าพี่ละแค่กองทีเทียนกัดเธอเราให้มันขึ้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 นละดีขึ้นก็ลังจงกันหาพวกนุ่มเลยสาวจงกันหาพวกนุ่ม
จะยอดแม่จะยอดแม่